เมื่อคืนพี่ไปไหนมา
ก็บอกแล้วไงว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนมา
แม่ลูกเขาทะเลาะกันเราไปห้ามเขาหน่อยดีไหม
ไม่ต้องไปหรอกไม่เรื่องของเขา
นี่เธอไม่ไว้ใจใช่ไหมฮะ
รู้สึกเหมือนว่าเขาจะทำร้ายร่างกายกันด้วยนะ
จะไปทำไม มันเรื่องของผัวเมียจะไปสนใจทำไม
แม่ไปพูดอะไรไม่ดีให้ลูกชายเราฟังอีกแล้วใช่ไหม มีแม่ผัวที่ไหนเขาทำตัวแบบเนี้ย
ทำไม ฉันทำไม ลูกสะใภ้แบบเนี้ย มันก็ต้องโดนสั่งสอนมันแหละ
คุณนี่มัน
พูดมาให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าพี่กล้าตบฉันพวกนี้ก็หย่าไปเลย
เออ หย่าก็หย่า
แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
ตบมันเลยเล็ก ตบมัน แล้วก็หย่ากับมันซะ เดี๋ยวแม่จะหาเมียใหม่ให้
ได้ งั้นพรุ่งนี้ไปเจอกันที่อำเภอ
เออผมจะคอยดูถ้าหย่ากับผมแล้วก็จะเอาคุณอีก
นั่นสิ
ดูตัวเองบ้างเถอะ
แม่กับข้าวเสร็จหรือยังผมหิวแล้ว
ยังเลย แม่ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว ตอนที่บีมอยู่อะบีมก็เป็นคนทำ
แล้วจ๋าล่ะ
ออกไปเล่นไพ่
วันนี้วันอะไรวะ ดวงซวยจัง แพ้หมดเลย พรุ่งนี้อย่าลืมนะ 11 โมง ฉันจะแก้ตัวใหม่
ที่รัก คุณอย่าไปเล่นการพนันอีกเลย เอาเวลามาทำกับข้าวทำงานบ้านให้ผมดีกว่า
ทำกับข้าวอะไร วันๆแม่คุณก็อยู่แต่บ้าน ให้แม่คุณทำสิ
ตอนที่บีมอยู่บ้านอ่ะ บีมเขาไม่ให้แม่ทำอะไรเลย แม่ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว แม่กลัวจะทำออกมาไม่ดีนะลูก
แล้วยังไง จะให้ฉันทำให้เหรอ ฉันไม่ได้แต่งมาเพื่อเป็นคนรับใช้บ้านคุณนะ
เอาพี่เล็กกลับมาแล้วเหรอคะ หิวไหม เดี๋ยวบิมไปทำกับข้าวให้กิน พ่อแม่วันนี้อยากกินอะไรดีคะ เดี๋ยวหนูไปทำให้กินค่ะ
แกอยากทำอะไรก็ไปทำเลย
ค่ะ งั้นรอแป๊บนึงนะคะ พ่อคะแม่คะ ทานข้าวได้แล้วค่ะ
ทำไมทำแต่อาหารเดิมๆทุกวัน ไม่ทำอาหารใหม่ๆบ้างเลยเหรอ
แม่คะ กว่าหนูจะเลิกงานกลับมาก็เย็นมากแล้ว ถ้ายังไงแม่อยากกินอะไร พรุ่งนี้ตอนเช้าแม่ไปตลาดแล้วซื้อของมานะคะ หนูเลิกงานกลับมาเดี๋ยวหนูทำให้
ไม่ไป แกก็ตื่นเช้าหน่อยไปตลาด เสร็จแล้วก็ค่อยไปทำงานสิ
เดี๋ยวผมสั่งอาหารให้แม่ละกัน แม่อยากกินอะไรครับ
เล็ก แม่ผิดไปเอง เมื่อก่อนเนี้ย แม่ไม่น่าว่าบีมให้เล็กฟังเลยทำให้แกสองคนต้องทะเลาะกัน แล้วก็หย่ากัน ตอนนี้
พอเถอะครับ แม่อยู่พูดเถอะ
ตอนนี้รู้สึกผิดกันแล้วใช่ไหม สายไปแล้วล่ะ คนเราก็อย่างนี้แหละ สูญเสียไปแล้วถึงจะเห็นคุณค่า เมื่อก่อน บีมทุ่มแรงทุ่มใจให้กับครอบครัวเรา มีสะใภ้ดีๆไม่ชอบ เอาแต่ด่าว่าเขา คุณก็ชอบไปนินทาบีมให้เล็กฟัง ทำให้ชีวิตคู่ของเขาพัง เป็นไงล่ะ สุดท้ายคนที่ต้องเสียใจก็คือลูกชายคุณ